สองยอห์นเป็นพระคัมภีร์ที่สั้นที่สุดในบรรดาพระคัมภีร์ทั้งหมดนะฮะมีนิดเดียวจริงๆสามยอห์นสั้นพอกันแต่ข้อเยอะกว่าสองยอห์นก็เลยชนะไป ในสองยอห์นท่านยอห์นก็เขียนเหมือนกันบอกว่าข้าพเจ้าผู้ปกครองผู้ปกครองหมายถึงผู้ดูแลคริสตจักรก็คือตัวยอห์นนะครับเรียนสุภาพสตรีสุภาพสตรีที่นี้นักพระคัมภีร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าไม่ได้หมายถึงผู้หญิงแต่ว่าหมายถึงคริสตจักรในภาษากรีกเขาจะมีเขาจะมีเพศด้วยเช่นโต๊ะเป็นผู้ชายเก้าอี้เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะแล้วก็คริสตจักรเนี่ยจะเป็นผู้หญิงดังนั้นเขาก็เลยคิดว่าน่าจะหมายถึงคริสตจักรโอเคเรียนสมาชิกในเอ่อเรียนคริสตจักรแล้วก็ลูกๆของท่านก็คือสมาชิกในคริสตจักรเนี่ย ผู้ที่ข้าพเจ้ารักนะอย่างแท้จริงนะ แล้วก็ทุกคนก็รักคริสตจักรด้วย แล้วก็ยอห์นก็เขียนจดหมายฉบับนี้เขียนมาเพื่อที่จะบอกเขา ว่าให้เขาสำแดงความรักอย่างถูกต้องต่อผู้ที่รับใช้พระเจ้าและ ปกป้องเขาจากคำสอนเท็จต่างๆที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงเวลานั้น ยอห์นบอกว่า ยิ่งแบ่งออกเป็นสามตอนง่ายๆก็คือข้อสี่เนี่ยยอห์นก็ชมเยี่ยม ข้อห้าถึงหกก็ยอห์นก็สอน ข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดยอห์นก็เตือนแค่นั้นเองชมสอนเตือน บอกว่า ความจริงนี้เราอยู่ในพระเจ้าอยู่กับพระองค์เราจะอยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ ถ้าเรายึดมั่นความจริงในข่าวประเสริฐสบายแล้วนะครับถ้ายึดมั่นความจริงในข่าวประเสริฐเราจะพบพระคุณของพระเจ้าเราจะพบพระเมตตาเราจะพบกับสันติสุขในพระเจ้าตลอดไปแน่นอนและไม่มีใครมาแย่งไอ้ความสุขนี้เอาไปจากได้ ภูเขาระเบิดแผ่นดินไหวไฟไหม้น้ำท่วมหมอกควันอะไรก็ไม่สามารถแย่งแย่งสันติสุขแย่งพระเมตตาแย่งพระคุณไปจากชีวิตของเราขอเพียงอย่างเดียวยึดมั่นในข่าวประเสริฐข่าวประเสริฐคือที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้เนาะยึดมั่นในข่าวประเสริฐ ตราบใดก็ตามที่คนนั้นยังคงเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริง เขาจะรอดพ้นบาปเขาจะได้รับการอภัย เขาจะกลายเป็นคนชอบธรรมและเขาจะมีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าเขาจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์ชั่วนิจนิรันดร์ วันนี้คนที่นั่งอยู่ที่นี่หากท่านห่างไกลกับคำว่าสันติสุขในพระเจ้าสันติสุขนี้เคยได้ยินมาหลายครั้งแต่ว่าแถวบ้านไม่ค่อยมีในบ้านยิ่งไม่มีเลยนะฉันรู้สึกในชีวิตหาไม่เจอหากท่านห่างไกลจากคำว่าสันติสุขในพระเจ้า กลับมา ยึดมั่นในข่าวประเสริฐ ฉันได้รับการอภัยแล้วฉันเป็นที่รักของพระเจ้าฉันเป็นคนชอบธรรมแล้วไม่ใช่โดยการกระทำของฉันเองแต่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้วสันติสุขของพระเจ้าจะครองใจและเมื่อใจของท่านถูกต้องใจของท่านเต็มไปด้วยสันติสุข การแก้ปัญหาที่ถูกต้องจะตามมา คือเวลาเครียดๆเนี่ยยิ่งแก้มันยิ่งยุ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้ามีสันติสุขในพระเจ้าเวลาคลี่คลายต่างๆปัญหาเนี่ยมันจะสามารถทำได้อย่างดียอดเยี่ยม ยอห์นชมบอกว่าข้าพเจ้าขอชื่นชมกับท่านมากก็คือว่า ท่านเนี่ยได้ทำตามบัญญัติของพระเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าสั่ง ดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าสั่งมาได้ดีมากดังนั้นขอชื่นชมท่านทำได้ดีมาก นะครับก็ชื่นชมนิดหนึ่งในข้อที่สี่แล้วก็พอมาถึงข้อที่ห้าก็ยอห์นก็สอนสอนบอกว่าเออท่านสุภาพสตรีที่รักนะครับคือคริสตจักรครับ ข้าพเจ้า วิงวอนท่าน คือให้ท่านรักกันและกัน ใครก็ตามที่รักพระเจ้าไม่สำแดงความรักก็ประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ ดังนั้นจงรักกันและกัน ในข่าวประเสริฐนั้นคนที่ยึดมั่นในข่าวประเสริฐ อาการที่จะแสดงออกมาคือเขาจะสำแดงความรักต่อผู้อื่นเพราะว่าคนนั้นที่ยึดมั่นในข่าวประเสริฐเขาจะ รับความรักเข้ามาเต็มเต็มเต็มจนในชีวิตของเขาจนล้นไปหาผู้อื่น ดังนั้นขอให้ท่านดำเนินชีวิตสอดคล้องกับข่าวประเสริฐ คนที่บอกว่าฉันเชื่อพระเจ้าฉันยึดมั่นในข่าวประเสริฐยึดมั่นจริงๆนะแล้วชีวิตของเขาไม่มีความรักนะ เขายังไม่ได้ยึดจริงๆเขายังไม่เข้าใจข่าวประเสริฐจริงๆข่าวประเสริฐอยู่ตรงนี้ของเขาแต่มันยังไม่ลงไปถึงใจของเขาถ้ามันอยู่ในใจเขานะเขาอยากจะรักอยากจะรักคือเมื่อรักของพระเจ้าเต็ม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 และล้นในชีวิตของเขาอ่ะ คนอยู่รอบข้างก็จะเปียกด้วยความรักของพระเจ้าหมดเลยมันล้นไงมันล้นอยู่ข้างคนนี้ไม่ได้สัมผัสความรัก อยู่ไกลหน่อยเยอะเหลือเกิน จะเป็นเป็นอย่างเงี้ยจะล้นมาในชีวิตอย่างแน่นอนทุกครั้งที่เราสำแดงความรักต่อพี่น้องจงรู้เถอะว่านั่นแหละเรากำลังทำตามบัญญัติของพระเจ้า ยอห์นก็เลยเตือนเตือนเขา ใน ข้อที่เจ็ดเป็นต้นไปเตือนบอกว่าโอ้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ล่อลวงออกมาเยอะมากในโลกนี้เพื่อจะดึงคนออกจากทางของพระเจ้าดังนั้นต้องระวังให้ดีเพราะว่าถ้าประมาทจะสูญเสียสิ่งที่ทำมาแล้ว ถ้าไม่ประมาทจะได้รับบำเหน็จอย่างเต็มที่หมายความว่าบางทีเมื่อผู้ล่อลวงมาล่อลวงเราผู้มีพระวิญญาณของพระเจ้าบางทีเราก็เบลอเราก็หลงใช่ไหมเราก็กลายเป็นแบบคนที่ผมบอกอ่ะก็คือว่า เขาเนี่ยเอาพระเจ้าเป็นเครื่องมือเพื่อเขาจะรวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นเขาคนเหล่านี้สอนบิดเบือนจากข่าวประเสริฐรวยขึ้นเอาพระเจ้าเป็นเครื่องมือรวยขึ้นแต่เขาเชื่อวางใจในพระเยซูปรากฏว่าพวกนี้ไปสวรรค์ไหมไป แต่ไปถึงเอ้าพงเจ้าข้าบำเหน็จผมไม่เห็นได้เลย โดนหลอกไปละเอาเอาใช้เวลาพลังความสามารถไปไล่ล่าทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงในโลกนี้ ยอห์นก็เลยบอกว่าดังนั้นให้ยึดมั่นในข่าวประเสริฐและระวังคำสอนที่ผิดเพี้ยนจากข่าวประเสริฐเพื่อท่านจะไม่สูญเสียบำเหน็จโอเคท่านอาจจะไม่สูญเสียความรอดแต่อาจจะสูญเสียบำเหน็จได้ต้องระวังดังนั้นใครก็ตามที่มาหาท่านไม่นำคำสอนนี้มาด้วยอย่ารับเขาไว้ในบ้าน เขาทักทายมาสวัสดีครับไม่สวัสดีด้วย ไม่ต้องทักทายเพราะว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาก็เป็นการร่วมกิจกรรมของเขา ปัจจุบันนี้ผู้สอนเทียมเท็จก็ทวีมากขึ้นเรื่อยๆผมแนะนำเราอย่างหนึ่งคือเมื่อพบกับคนที่สอนเทียมเท็จไม่ต้องอวดเก่ง อวดเก่งคือว่าพยายามดีละเขาอย่างนี้ใช่ไหมเราจะไปคุยกับเขาเราจะไปโต้แย้งกับเขาจะไปบอกเขาความจริงเขาจะได้กลับมาหาพระเจ้า พระคัมภีร์ไม่ได้สอนเช่นนั้นพระคัมภีร์สอนว่าเมื่อเขาเอาคำสอนเท็จมา ไม่คุยด้วยแยกย้ายทางใครทางมันนะไม่ไม่คุยไม่คุยด้วยเอ้าแล้วเขาจะมากลับใจมาเชื่อพระเจ้าได้ยังไงวันนี้ไม่พร้อมสำหรับเขาที่จะกลับใจ สักวันหนึ่งเมื่อเขารู้ว่าไอ้นี่มันไม่ดีแล้วเขาออกมาจากตรงนั้นน่ะแล้วพระเจ้าจะนำเขาให้เขาได้ยินข่าวประเสริฐเองแต่ว่าอย่าอวดเก่งอย่าอวดเก่งอย่าไปพยายามโต้เถียงกับเขาเนี่ยนะไม่ไปคุยด้วยไม่ไปไม่ไปต่อล้อต่อเถียงแยกย้ายทางใครทางมัน คือถ้ามีคนหนึ่งเนี่ยมาพยายาม บอกว่า แม่ผมเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ไม่ดี ใช่ไหมทั้งที่ผมรู้ว่าแม่เป็นคนดีขนาดไหนแต่คนพวกนี้มีแนวคิดว่าแม่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีแล้วก็มามาบอกคนอื่นอย่างนั้นด้วยไอ้คนนี้เนี่ยมาบ้านผมอย่าว่าแต่มาบ้านเลยนะเดินผ่านหน้าบ้านจะปิดประตูใส่ไม่ต้อนรับน้อยเนี่ยมาว่าแม่แสนดีของเราเป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นทำนองเป็นท่าทีเป็นอย่างนั้นนะคือว่าคนที่ บิดเบือนข่าวประเสริฐบิดเบือนความรักของพระเยซูไม่ต้องไปคุยด้วยแยกย้ายนะครับแล้วเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะให้เขาออกจากที่นั่นแล้วพระองค์จะนำข่าวประเสริฐไปสู่เขาเองแล้วยอห์นบอกว่าโอ้มีอีกหลายเรื่องที่ผมอยากจะบอกท่านนะครับแต่ตอนนี้มันก็สี่โมงกว่าแล้วดังนั้นผมขอจบลงตรงนี้นะยอห์นยอห์นบอกผมยังไม่จบนะ <laughs> ยอห์นก็บอกเออเดี๋ยวผมมาหาท่านแล้วผมก็จะมาบอกท่านเองนะครับบ๊ายบายนั่นจบสองยอห์นแล้วนะครับ